อันนั้นมันหมูจริง มันหมูจริง
ก็รู้แล้วว่าหมูจริงแล้วที่หนูกินข้าววันเนี้ย หนูกินน่ะกินหมูใช่ไหม
ใช่
ใช่แล้วที่หนูกินน่ะหมูตายใช่ไหม
ไม่ใช่บอกว่าคือไม่ใช่ คือก็ไม่ใช่ดิ
มันไม่ใช่ยังไงล่ะถ้าหมูไม่ตายแล้วหนูจะกินยังไง
อันนั้นมันไม่ใช่
แล้ว
ไม่มี
ที่หนูกินน่ะคือหมูหมูหมูชิ้นเหรอ
อันนั้นใช่อันนั้นน่ะอันนั้นน่ะอันนั้นมันหมูชิ้นไม่ใช่หมูตาย
อ๋อ กิน หมู อ๋อที่หนูกินนี่ไม่ใช่หมูตาย
อันนั้นมันถ้าถ้า ถ้าหมูจริงอ่ะก็มีจมูกแก้ว
อ๋อ
อันนั้นมันอันนั้นมัน อันนั้นไม่มีจมูกอันนั้นมันหมู
อ๋อถ้า อ๋อถ้ามีจมูกนี่คือหมูจริง
ใช่ มันอยู่ตรงนั้น
อ๋อ อ๋อ
ไกล
แต่ถ้าที่หนูกินวันนี้คือหมูตาย
บอกก็คือไม่ใช่
วันเนี้ยวันเนี้ยหนูกินข้าวใช่ไหมลูก
ใช่แล้วก็กินหมู
เออ กินหมูหมูตาย
บอกก็คือไม่ใช่ บอกก็คือไม่ใช่ อันนั้นมันอันนั้นมันอันนั้นมันมีหมู หมูอันนั้นมัน ถ้ามีหมูจริงอ่ะก็มีจมูกสองข้างเอ้า อันนั้นหมูจริงมันอยู่ตรงไกลไกล
อ๋อ เดี๋ยว หมู วันนี้กินข้าวกับหมู
ใช่
หมูชิ้น
ใช่แต่ไม่ใช่หมูตายนะ
อ๋อ แต่ไม่ใช่หมูตาย
ใช่
อ๋อคือวันนี้หนูกินหมูชิ้น ใช่ไหมหมูชิ้นนี่คือหมูตาย
ป้าก็คือไม่ใช่
แล้วถ้าหมูไม่ตายหนูจะกินยังไง
ไม่ใช่นั่นมันหมูชิ้น
อ๋อนี่หมูชิ้น
ใช่
แล้วกินกับอะไรอีก
ผัก
ผัก กินผัก
ข้าว
ผักกับข้าวเหรอ
ปลา
ปลาปลากินปลาปลาปลาอะไร
ปลาทู ปลาทู
ปลาทู <laughs> ปลาทูตาย
ไม่ได้ ใช่ มันเป็นสีอะไรไม่รู้อะ
ปลาทอดเหรอ
ไม่
ปลาทอดอ๋ออันคือ
แล้วก็แตงโม แล้วก็แตงโม
คือ แตงโมปลาทูนี่คือปลาทูตาย
ตายก็ตายเลย
เดี๋ยวแล้วแตงโมอ่ะแตงโมแตงโมเหลืองเหรอ
แตงโมสีแดง อันนั้นไม่ใช่หมูจริง อันนั้นมันหมูนั่นมันหมูชิ้น หมูชิ้นอันนั้นมันหมูชิ้น
อ๋อหมูชิ้นนี่ไม่ใช่หมูตาย
ใช่
เดี๋ยว โอ้ยพ่องงกับหนูมากเลยเนี่ย วันนี้หนูกินข้าวกับหมู
หมูชิ้น
หมู
ไม่ใช่หมูตายแล้วเว้ย ไม่ใช่หมูตายแล้วเว้ย
ไม่ใช่หมูตาย
เออ แล้วก็หมูชิ้น
กินปลาทูด้วย
ไอ้ใส่ปลาทู
ปลาทูตาย
ปลาทูตายเลย ปลาทูปลาทูเป็นสีนั้นเป็นสีแบบนั้น
เหรอ
แล้วก็ใส่ลงไป
ปลาทูกี่ตัว
แล้วก็คน
กินกี่ตัวปลาทูอ่ะ
ค่ะ
กินปลาทูห้าตัว
มันกรอบ กรอบ
<laughs>